คุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้ครบรอบ 20 ปีของเรือนจำที่อ่าวกวนตานาโม ซึ่งเป็นเรือนจำที่ คุมขังผู้ก่อการร้ายและนักโทษในคดีหนักๆนะคะท่ามกลางเสียงที่ไม่ค่อยสบายใจจากกลุ่มสิทธิมนุษยชนในการทำงานของเรือนจำอ่าวกวนตานาโม และกำลังมีกระแสทวงถามไปยังประธานาธิบดีโจไบเดนซึ่งได้เคยระบุไว้ก่อนหน้านี้ในช่วงที่ขึ้นรับตำแหน่งว่าจะสั่งปิดเรือนจำกวนตานาโมค่ะ ติดตามรายงานจากคุณชลันทรโยธาสมุทรค่ะ
I believe that the United States of America.
เดอะมอริเตเนีย ภาพยนตร์สร้างจากเรื่องจริงของโมฮัมหมัดูโอซาลาฮี ชาวมอริเตเนีย ที่ถูกคุมขังในคุกกวนตานาโมนานถึง 14 ปี ด้วยข้อสงสัยว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับเหตุวินาศกรรม 11 กันยายน โดยไม่มีการตั้งข้อกล่าวหา ทีมงานและนักแสดงในภาพยนตร์เดอะมอริเตเนีย ร่วมเรียกร้องให้ปิดคุกกวนตานาโม เช่นเดียวกับการเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นในหลายประเทศ เนื่องในวันครบรอบ 20 ปีคุกกวนตานาโม หลังเหตุวินาศกรรม 11 กันยายน เพื่อทำสงครามต่อต้านการก่อการร้าย รัฐบาลภายใต้การนำของประธานาธิบดีจอร์จ W. บุช เปิดใช้คุกกวนตานาโมเมื่อมกราคม 2002 คุกกวนตานาโมตั้งอยู่บนฐานทัพเรือสหรัฐในคิวบา แอมเนสตี้อินเตอร์เนชั่นแนลระบุว่าการเลือกตั้งเรือนจำนอกสหรัฐทำให้อยู่นอกเขตอำนาจกฎหมาย ผู้ต้องสงสัยจำนวนมากถูกคุมขังเป็นเวลานานโดยไม่มีการตั้งข้อหา ตั้งแต่ก่อตั้งจนปัจจุบัน คุกกวนตานาโมคุมขังผู้ต้องสงสัยมาแล้วราว 800 คน มีรายงานอดีตผู้ต้องสงสัย ถึงการซ้อมทรมาน เปรียบเทียบคุกกวนตานาโมว่าเป็นกูลัก หรือค่ายกักกันของสหภาพโซเวียต
Is a typical cell in Camp 5.
เมื่อประธานาธิบดีบารักโอบา มา
It meets all American correctional.
ขึ้นดำรงตำแหน่ง เขาชูธงเดินหน้านโยบายปิดคุก
This needs to be the year Congress lifts the remaining restrictions on detainee transfers and we close the prison at Guantanamo Bay.
สภาพแวดล้อมหลังกำแพง แรงกดดัน การทรมานทั้งร่างกายและจิตใจ นักโทษใช้การอดอาหารประท้วง เพื่อแสดงความไม่เห็นด้วย เหตุการณ์อดอาหารครั้งใหญ่เกิดขึ้นในปี 2013 นักโทษกว่า 100 คนอดอาหารประท้วง มาตรการบังคับให้อาหารผ่านสายยางถูกนำมาใช้
Ana Claudia, que es parte del grupo de apoyo.
จิฮาด อา บูวาเดล ดิอาบ อดีตนักโทษที่เข้าร่วมการอด
Un tiempo se sabe que
อาหารประท้วง พยายามยื่นฟ้องต่อ ศาล
o sea, ese centro de tortura y
ให้ยุติการ บังคับป้อนอาหาร แต่ไม่เป็นผลสำเร็จ เพราะกวนตานาโมอยู่นอกเหนืออำนาจศาล
sí, en Líbano.
สหรัฐ
Líbano es mi país.
ปี 2015 สภาคองเกรสออกกฎหมายห้ามไม่ให้นักโทษจากอ่าวกวนตานาโมกลับเข้าสหรัฐ ตลอดการดำรงตำแหน่ง โอบามาไม่สามารถทำตามสัญญา แต่ก็สามารถลดจำนวนนักโทษจาก 245 เหลือ 41 คน ในสมัยของโดนัลด์ทรัมป์เลือกประกาศนโยบายตรงข้าม เช่นคำสั่งประธานาธิบดีเปิดคุกไม่มีกำหนด
To re-examine our military detention policy and to keep open the detention facilities in Guantanamo Bay.
ผ่านมา 20 ปีและ 4 ประธานาธิบดี คุกกวนตานาโมยังเปิดใช้งาน ในช่วงการหาเสียง ประธานาธิบดีโจไบเดนให้คำสัญญาเดินหน้าปิดคุกกวนตานาโม หน่วยงานด้านสิทธิมนุษยชนทวงคำสัญญา และตั้งข้อสังเกตว่าแทนที่จะปิดคุก ไบเดนกลับเพิ่มงบประมาณพัฒนาคุกกวนตานาโม
So far, we've seen very mixed signals from his administration on this. On the one hand, he said he's committed as soon as he took office. One of the first announcements he made is that he was wanted to close the prison at Guantanamo. Yet at the same time, his administration has only transferred one man out so far.
ล่าสุดมีรายงานว่าเนื่องในวันครบรอบ 20 ปีคุกกวนตานาโม ฝ่ายบริหารของไบเดนอนุมัติปล่อยตัวผู้ต้องสงสัยอีก 5 คน ด้านนักสิทธิมนุษยชนมองว่าการเดินหน้าเปิดคุกกวนตานาโมเป็นรอยด่างของนโยบายและชื่อเสียงของสหรัฐในฐานะผู้นำที่ชูประเด็นศีลธรรมและสิทธิมนุษยชน ชลันทรโยธาสมุทร Thai PBS รายงาน